มาเป็นอย่างไรคลิปเรียวบ่หลายๆท่านนะครับ สร้างรายได้นะครับ โดยเฉพาะคุณยายแต๋วนี่ครีเอทีฟ ตัวยงนะครับ แล้วก็ท่านผู้ใหญ่ สมน่ารักกับเรียนเชิญคุณป้าหลอดนะครับ
ค่ะสำหรับผู้ถือป้ายศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะ น้องขนมจีนนะคะถือธงก็จะมีน้องนิชา น้องนิดา แล้วก็น้องเก๋ไก่นะคะ ติดตามไปด้วยคุณครูแอมค่ะ คุณครูแอนนะคะ หัวหน้าศูนย์ คุณครูเพนนะคะ คุณครูบอมแล้วก็แม่บ้านของเรานะคะนักกุลนะคะ ขอบคุณนนคอนะคะที่ให้เกียรติ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กราบขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งค่ะ
เริ่มครับ เปิดเกมรอบหนึ่งหนึ่งหนึ่งโอ้ รอบที่สองครับ เดิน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  ของทีมอีสานเป็นฝ่ายชนะครับด้วยคะแนน2-0รอบครับวันนี้ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ ครับในลำดับต่อ
ทำให้เด็กจะมีสี นะสีขาวนี่จะเป็น พยานสีน้ำเงินจะเป็น วัดอีสาน กรรมการนักกีฬาพร้อมไหมคะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้ เร็วมากเลยครับ